Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ และก็ทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาติที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องเกะกะ นิวส์ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกะกะ นิวส์ ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ คลิปนี้นะคะ Scambodia อ่า อี พี สี่ แล้วนะคะ ฮุนเดือด เลือดขึ้นสันดาน เอ้าโมเมนต์โมเมนต์ โมเมนต์โมเมนต์ว่าวพิษจ้าว่าวพิษว่าวพิษ อัน อันยังบ่ได้เข้าเรื่องเลยเนาะแค่หัวข้อก็ว่าวพิษแล้ว สิรอดบ่เนาะคลิปนี้ <laughs> โมเมนต์อันโมเมนต์ว่า ฮุนเดือด เลือดขึ้นสันดานโมเมนต์เด้แม่อ่ะความจริงอ่ะ แม่นว่าฮุนเดือด เลือดขึ้น กบาล <laughs> ฮุนฉุนเดือดจะเลือดพล่านสถานจิต กลัวชีวิตผิดพลิกผัน สั้นจุดจู อนาคตถูกสาปส่งไล่ลงรู กลายเป็นผู้ลี้ภัยไร้บัลลังก์ สมรังสีนะคะ ผู้นำฝ่ายค้านของเขมรนะคะ ที่ตอนนี้นั้นลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศส ก็ได้ออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ โดยนำเอาความลับเกี่ยวกับฮุนเซนและก็สทรนะคะ สทรออกมาเล่าสู่กันฟัง ว่าต้นตอหรือว่าต้นสายปลายเหตุอันแท้จริง ของคลิปหลุดในการสนทนาธรรมระหว่างหลานอิงกับอังเคิลฮุน โดยมีนายเกรียงหวดนะคะเป็นล่ามให้ สมรังสีนะคะได้อ้างอิงข้อมูลจากเอเชียเซนติเนลนะคะ ซึ่งได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าที่ฮุนเซนกับสทรนั้น หรือว่าระหว่างคนสองตระกูลนั้นก็คือตระกูลฮุนและก็ตระกูลชินที่บาดหมางใจกันอย่างรุนแรงจนถึงขั้นแตกหักแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันเลยนะคะ คิดดูนะว่า ข้อบาดหมางมันหนักหนาสาหัสรุนแรงขนาดไหนถึงขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันเลยนะคะ ฮุนฮุนเซนนั้นจึงลุกขึ้นมาประกาศสงครามในสภาวะที่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลนั้นมันสนิทแนบแน่นมากๆเหมือนจะฝากผีฝากไข้กันได้ประมาณนั้นนะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมดูเหมือนว่าตระกูลฮุนนั้นมีอาการแค้นฝังหุ่นกับตระกูลชินจนไม่สามารถที่จะหันหน้ากลับมาปรึกษาหารือกันและก็คบค้าสมาคมกันได้อีกต่อไป จนทำให้ใครๆ หรือว่าชาติไหนๆประเทศไหนๆต่างก็พากันสงสัยสงสัยแล้วก็อยากจะรู้อยากจะเห็นจนต้องกระโดดเข้ามาสอดแนมหาข่าวอย่างตั้งอกตั้งใจจนไม่มีแม้แต่เวลาที่จะกินข้าวกินน้ำกินท่าที่จะกินข้าวกินปลาอาหารเพื่อเสริมสร้างโปรตีนให้กับร่างกายเลยมัวแต่จะจ้องและจับตามองไม่ให้คลาดสายตา เลยก็ว่าได้นะคะว่าเหตุไฉนใหญ่ตระกูลฮุนจึงฉุนหนักขนาดหักด้ามพร้าด้วยเข่าไม่เปิดโอกาสให้ตระกูลชินได้แก้เนื้อแก้ตัวเลยสักนิด อยู่ๆก็หักดิบเลิกคบเลิกพูดเลิกคุย กับเพื่อนชินซะงั้น แต่มันก็ไม่สามารถหลบลี้หนีนักสืบจอมสอดรู้สอดเห็นและก็สอทรของใครๆไปได้ โดยเฉพาะสายลับนักสืบแห่งโลกโซเชียลไทยไปได้ไม่ว่าคุณจะขุดหลุมฝังกลบสุดลึกแค่ไหน มันก็ถูกขุด หาจนเจอจนได้ความว่า สาเหตุที่ฮุนเดือด เลือดขึ้นกระบาล <laughs> เลือดขึ้น หน้ายังไงยังไงมันก็น้อยไปใช่ไหม เลเวลมันก็ยังต่ำไป ต่ำกว่าคำว่ากระบาลเพราะฉะนั้นกระบาลมันอยู่สูงกว่าใบหน้านี่แหละคือที่มาของคำว่าเลือดขึ้นกระบาลเพราะว่าหน้านะมันก็ต่ำกว่ากระบาลกระบาลนั้นมันสูงสุดอยู่แล้วเนาะเลือดขึ้นหน้าน่ะไม่ไหวอ่ะไม่พอต้องเลือดขึ้นกระบาล <laughs> ก็คือโคตรโกรธว่างั้นเถอะโคตรโกรธโคตรแค้นแบบสุดๆสุดกว่ากระบาลก็ไม่มีอีกแล้วนะคะเพราะว่ากระบาลมันสูงสุดแล้วนะคะ โมโหจนสุดขีดทะลุเพดานทะลุลิมิตออกมาแก้แค้นเอาคืนอย่างสาสมจมธรณีไปเลย จนทำให้อีกฝ่ายนั้นตั้งรับไม่ทันจึงขอเงียบแล้วก็เงียบแล้วก็กริบ เพราะคิดไม่ทันแก้ตัวไม่ทัน ฮุนคงคิดว่าไอ้ชิน มึงนึกว่ากูเนี่ยกูกูกูเนี่ยตัวกูเนี่ย รับประทานหญ้าเป็นอาหารหลักหรืออย่างไร คิดจะหลอกจะต้มกูงั้นหรือ ฝันไปเถอะมึง เหลี่ยมมึงอะ หน้าหน้าหน้าใครเหลี่ยมมึงคิดดู เหลี่ยมมึงอะหรือจะสู้ เลขกูได้ ไอ้สอดอเอ้ยสอดอเอ้ยสอดอเอ้ยสอดอแปลว่าหยังวะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวเกะกะแปลให้เลยแล้วกัน เลียมึงหรือจะสู้เล่กูฮะไอ้สอดอไอ้สันดาน <laughs> เกะกะแปลให้เนาะเดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจว่าสอดอย่อมาจากอะไรประเดี๋ยวจะส่งพระงงกันนะคะ <laughs> มาเข้าเรื่องของเราต่อนะคะสมรังสีเป็นพรรคฝ่ายค้าน ออกมาประจานให้โลกรู้สันดานใครจะหนักกว่ากันระหว่างฮุนและก็ชิน เล่นเอาหลานรักคุณหนูชินต้องสิ้นท่าและตุ้มแปะไม่มีชิ้นดีหน้าแตกแหกไปถึงเมืองละแวกโน่นเลยพยายามจะออกมากู้หน้าตนให้หายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร <laughs> แต่ความอายว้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 ายทำไมมันไม่มีละวะ ไม่หนุกเลยวะแต่เองไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะ ความอายอะ ทำไมไม่มีละจ๊ะแต่เอง ว่าไม่หนุกเลยยิ่งแถแผลยิ่งลึก หนังหน้าไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือแต่เองพุทโธธัมโมสังโฆอภิโทอภิถังพุทธังกระมังคัจฉามิ <laughs> ตกใจกลัวสุดขีดไม่คิดว่าอังคหุ่นจะทำกับหลานรักได้ถึงเพียงนี้ ออกอาการเวอแล้วเวออีกมองไปข้างหน้า หาทางออก แต่ว่า ดันมีป้ายเขียนว่า dead end <laughs> dead end ที่แปลว่าทางตันน่ะตายแน่ตายแน่ตายแน่สิงไงแก่เลยอย่าพยายามแท้อีกเลย เอาเวลาไปเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าลาและหนาบ้านเก่าดินแดนที่เราเกิดมาดีกว่าเนาะ <laughs> โอ้เนาะชีวิตนี้จะต้องหนีอีกกี่ครั้ง จะต้องนั่งเครื่องบินอีกกี่หนหมดและยังตระกูลชินยังเหลือใครอีกที่ยังไม่ได้เป็นนายกไปเอามาให้หมดทั้งโคตรเง่าสักกลาดเลยจะได้เคลียร์กันครั้งเดียวจบๆไปนี่แหละนะคนเราละโมบโลภมากไม่รู้จักพอ อิ่มจนพุงกางแล้วยังไม่หยุดกินอีกท้องมันก็ฉีกก็แตกสิข้าวก็กินได้ทีละคำน้ำก็กินได้ทีละอึกเมื่อไรจะสำนึกสักทีระวังจะเป็นผีเฝ้าสมบัติ ระวังจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะ หุ่นนะชินนะพอได้หรือยังหยุดได้หรือยังระวังจะไม่มีลงให้นอนไม่มีหมอนให้หนุนนะมันทำบุญสุนทานบ้างอยู่อย่างพอเพียง เหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงดำรัสไว้นะคะอย่าเห็นแก่ตัวให้อยู่อย่างพอเพียงอย่าเห็นแก่ได้จนเกินไปรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน ดิ้นรนกระเสือกกระสนแทบตาย ยื้อแย่งแข่งขันกันแทบตาย ทุจริตคอร์รัปชันคดโกงเอามาเป็นของตนมากมายมหาศาล แต่สุดท้ายเมื่อถึงเวลาที่ท่านต้องไป ท่านเอาติดตัวไปได้แค่เหรียญเดียว ฉะนั้นท่านทำร้ายกันทำไม จะโกงบ้านโกงเมืองไปถึงไหน ชีวิตคนเรามันก็เท่านี้แหละ พึงสังวรเอาไว้บ้างก็ดีนะ จำเอาไว้นะ จะร่ำรวยมหาศาลแค่ไหน หอบเงินหอบทองที่โกงกินจากธุรกิจนู่นนี่นั่น หรือว่าโกงกินชาติบ้านเมืองมา มากมายมหาศาล คุณมีแค่ไหน คุณก็เอาไปไม่ได้ เพราะเมื่อวันนั้นมาถึง คุณมีสิทธิ์เอาไปได้แค่เหรียญเดียวที่อยู่ในปากคุณนั่นแหละ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป สร้างความดีนี้เอาไว้ ตายไปจะได้มีคนจดจำ เวลาอยู่ก็อยู่ให้เขารัก เวลาจากก็ให้เขาคิดถึง จงอย่าเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นคน ถึงจะโง่จะง่าวต่อตุ่นไปบ้าง ก็จ้างมันเตอะ แต่อย่าเยอะ มันน่ารำคาญ สันดานแบบนี้พี่ไทยไม่ชอบ เลิกซะนะ สันดานมาลอบกัด มันไม่น่ารักเลย ค่ะ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเกะกะนิวส์นะคะ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ เออเออก่อนลงนี้ฟังสักเพลงดีไหม เพลงที่น้องเล็กเขียนเองร้องเองนี่แหละ แต่ยังไม่มีดนตรีนะ ร้องเปล่าๆ เพราะว่ายังไม่ไม่มีเงิน ไม่มีต้นทุนที่จะทำดนตรี <laughs> ลองฟังดูนะคะ ก็อยู่ท้ายคลิปนี้แหละ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายพวกขแมแกอย่าเนรคุณ บาปและบุญคุณของใครจำไว้บ้าง เลิกทำตัวชั่วช้าน่าไรอย่าง อย่าเพียรสร้างทางปัญหาระอาใจ ทารกน้อยแก้วกลอยใจไทยแท้แท้ร้องแวแวดังกระจ่างใส แต่ทารกชาติขแม่ไม่แพ้ใคร ร้องตะเลตะเลให้ได้ยินกัน ชักไม่เชื่อสายตาว่าบ ที่สุด เกิดมาเป็นเช่นมนุษย์ สุดใจฝัน เหตุไฉน ใหญ่จึงร้องพร่องทุกวัน อ๋อ ฝึกไว้ทัน วันข้างหน้าจะได้ใช้ เกิดเป็นไทยมีน้ำใจ ใสสะอาด ไม่เคยตกไปเป็นทาสชาติเชื้อไหน ไม่เคยมีสันดานรุกรานใคร บอกแล้วไงตะแล ไว้ จะได้ดี ตะแลตะแล คุณคำแม่ มาลี